อันนี้ก็เป็นแซนด์วิชอีกแล้วครับ การทดลองเหมือนเดิม คืออยากรู้ว่า ทูน่า มายองเนส ทูน่าพริกเผา อะไรอร่อยกัน ถ้ากินคู่กับ ปูอัดมายองเนส นี้ปูอัดมายองเนสเรา ใส่ ไข่กุ้งด้วยไข่กุ้งตุ้มๆเลยนี่เห็นเปล่า เนี่ย ต้องชิมต้องชิม ขนมปังก็แบบฟูๆนะจ๊ะฟูๆนุ่มๆจ้ะ ฟาร์มเฮาส์นั่นแหละขึ้นราคาก็ยังต้องใช้ ฟูๆนุ่มๆปะ อ๋อ ทดสอบไปแล้วนะ มายองเนส อันนี้เป็นทูน่าพริกเผา มันก็อร่อยทั้งคู่แต่ว่า มันจะคล้ายกับ หมูหยอง คือถ้ามีพริกเผาแล้วรสมันเข้มขึ้นนะ มันดึงรสทูน่า แล้วมันก็ดึงรส ปูอัดด้วยนะ มันดึงรสปูอัดตอนท้ายอ่ะ แล้วกลิ่นปูอัดชัดขึ้นเลย อร่อย ลองทำดู ไปละ